นะครับคู่ปฏิกิริยาของกรดเบสนะครับคู่ปฏิกิริยาของกรดเบสที่เด็กๆเห็นเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าอ้าวถ้าเป็นกรดเนี่ยนะครับถ้าเป็นกรดเนี่ยมันจะทำการแตกตัวลูกนะครับกลายไปเป็น H บวกนะครับกับ A ลบส่วนเบสนะครับส่วนเบสก็คือแตกตัวได้เป็นลบนะครับทีนี้มันจะเกิดการจับคู่ใหม่นะครับนั่นก็คือบวกจะไปคู่กับลบแล้วจะไปคู่กับบวกนะครับเด็กๆจำไว้เสมอนะครับจำไว้เสมอนะลูกนะ เด็กจำตรงนี้ไว้นะครับกรดนะครับบวกกับเบสเนี่ยนะครับกรดบวกกับเบสเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ที่ได้จะต้องได้เป็นเกลือนะครับ เกลือบวกกับอะไรครับบวกกับน้ำนั่นเอง กรดเบสมันมีเยอะมากเลยนะครับพี่อูมกรดเบสมันมีเยอะมากเลยเยอะมากๆเลยในโลกหนูดูนะครับกรดเบสที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราเนี่ยลูกมันมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือ HCl ไฮโดรคลอริกนะครับบวกกับอะไรครับบวกกับ NaOH นะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์ผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะได้เป็นอะไรนะนะครับมาแตกตัวลองดูเลยลูกนะครับมาแตกตัวลองดูเลยนะครับเราแตกตัวภาพตรงนี้พรึงนะครับ H เป็นอะไร H เป็นบวกนะครับ Cl เป็นอะไร Cl เป็นลบนะครับนะครับเห็นไหม ไฮโดรเจนจะเป็นบวกนะครับคลอรีนจะเป็นลบนะครับส่วนโซเดียมเป็นธาตุในหมู่หนึ่งก็คือเป็นบวก OH นะครับก็คือเป็นลบถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการจับของพันธะใหม่นั่นก็คือ H ที่เป็นบวกไปคู่กับอะไรครับ H ที่เป็นบวกไปคู่กับลบนั่นเองนะครับนะ H ที่เป็นบวกไปคู่กับลบส่วนลบของคลอรีนนะครับก็ไปจับกับโซเดียมนะครับเห็นไหมมันเกิดการจับคู่ใหม่แล้วเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมานะครับนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือ NaCl หรือที่เราเรียกก็เป็นโซเดียมคลอไรด์นะครับหรือที่เราเรียกว่าเป็นโซเดียมคลอไรด์นั่นเองเด็กๆก็จะแบบเอ๊ะโซเดียมคลอไรด์คืออะไรนะเอ๊ะโซเดียมคลอไรด์คืออะไรนะโซเดียมคลอไรด์มันก็คือเกลือแกง นะครับมันคือเกลือแกงครับลูกมันคือเกลือแกงแล้วอีกโมเลกุลหนึ่งที่ได้นะครับนั่นก็คือน้ำนั่นเองโอ้โห พี่อูมกรดแบบเบสมันสามารถทำปฏิกิริยากันได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับเด็กๆฟังนิดหนึ่งนะครับทีเนี้ยเวลาการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยนะครับเราจะแบ่งนะครับเพราะกรดเนี่ยจะมีอยู่2กลุ่มด้วยกันนั่นก็คือกรดแก่กับกรดอ่อนนะครับ